สบายดียามแรงๆพี่น้องสบายดีสุขุสุขคนสุหมองสุบอน แกงปลาพี่น้องปลายังไหม
จะเอาปลาอีก
ลูกปลายังพี่น้องตัวน้อยๆเป๊ะๆปลา เสี่ยวอัน เจ๊ซ้ายบั่นดอนยานงเอามาส่งให้ แล้วก็ สีเขาไปให้นางกิน บ้านนางน่ะน้ำท่วมเขาตายเบิด
สบายดีพี่น้องน้ำท่วมตายตั้งแต่น้ำท่วมจุดตะอิดแล้วจ้ะ
หนาวเลยเด้พี่น้องเอ้ย เขาตายเบิด
แบ่งกันกินไม่ได้กิน
สีหายสอบหนึ่ง สอบหนึ่งกะเป็นข้าวสารกะไรเติบ สบายดีเด้อพี่น้อง
ไป
กินข้าวเด้อหล่ะเอ้ย
ไปมีกับแบ่งกันกินเห็นอะไรแหละ
รับเลยพี่น้องเอ้ยไก่น้อยบ่ได้นอนเว้น ยังเช็ดเกี่ยวไปเจ้า อีหยังทงพักนะ
ได้กินยังไงกี่แขน
โอ้ยบักวินนะก้อยแจ่วมาสู่อีกันกินเลี้ยงง่วยคำๆนั่น อันรถเกี่ยวเขาน่ะ เดี๋ยวมากินน้ำมัน มาโหลมากันมาคามนะสมอลีโล กินมาคามคำเดียวฮะแหละ สมก็สมเขียวเนาะโอเค มาคามกัน ก้อยกับก้อยแจ่วพง โอ้ยแต่ละวะจะแม่นพากันอึดหมองนั่งกินดิ
พาน้องมา หมดละ กูพาน้องมา
กองคือ นึกแล้ว
มึงหัวบ่เลิกดอกฮะวะ
เอาผายางมาบัง หนาว
ไอ้ตุนะ
อยู่ในขางห้านเหรอแหละ
ให้น่าเดิน แล้วไปเฮ็ดหยังก็
จะเห็นยังใคร ฮะ กินข้าวต้มเบิดเฮากี้นี่กีบหนึ่ง
โอ้ยกีบละกีบละเขา กีบละยิบ
บอกแกขึ้นมาบางโม่ค่ะปะลาบได้โอดเป็นบ้า ขำมืดปือตาเลยว่ะ ขีดยำได้ว่า ยำหนัก
เอาที่ไปชอบเลย
เมื่อเมื่อกับเมื่อกินน้ำปลาบ้าง เมื่อแบบเอามาทำ
ดีบ้าง
ตอนมันน่ะเบิดเนื้อแต่น้ำมันเครื่องกระปุกบักใหญ่ ปลาตอกที่เอาเมื่อหาเห็นวันเย็น อันน่ะมันน้ำหวาน มาหายเอาสองแทงแล้ว แล้วมันซ้ำหัว มีแต่หัวห้าวอย่างนี้
คุณบอกเป็นน้ำบักฮีนกูนะ มันหีนอันนี้รอ
สวัสดีพี่น้อง
เอาไป อื่นเรื่องวันใจมันติดไปดูอุ้ย
กินบลายคำนี้ อยากกินข้าวแม่อาบน้ำ อาบไวๆหน่อยอาบไวๆหน่อยเอาแล้วว่ะ
สาวกินนะดิอัน
ออกมาแล้วก็ มันว่ามันอยากกินข้าวกับเปียงปลาดุกเปียงปลาดุกในไซแมวมันมืดล่ะ นี่ไงนี่ไงในตู้เย็น มันก็ไปเอาออกมาปรุงไว้ข้าวแมวเด้อว่ะ น่าจิบข้าวบักนักๆนึงมันก็ยังย่อมาได้มันอยาก
เดี๋ยวลูกอุ้ย
โตปลาดุก
ปลาดุกกระเทยนมโต
เราบอกเรา
เมียนตัดอีกมื้อหนึ่ง ไว้ตัดอะไร
บนเลือดเล็กสอบ
เจ็ดสิบปลาย
โอ้ รถแท็กเอาลงบ่
เขามันอิ่ม
เออของไอ้บัว แล้วหนอมันยังเคี้ยวอยู่
คือเห็นยาวลงไปใช่ดอก
สอบสามสิบห้าพัน
เขาเขาเกี่ยวซ้อมเขาบนหนัก ของเราเนี่ย
ต้องปูแร่สอบสามสิบพัน
เขาหนาๆใช่ของเรา
อันนี้เรารถบัญชีวิไล
เป็นนะ
เราหักบริมาแถวนี้เราอะ เราประจำอยู่ทางหัวขยองเวินคูนคันถจาน
ถ้าพันมานี่ของมัน
พ่อใหญ่พ่อใหญ่บ้านไปนำเอาเราอะเลยลัดคิ้วให้พ่อใหญ่บ้าน ข่อยประจำอยู่ทางนั้นเราอะ
ของมัน เราจะพ่นลงกับมันเปลือง ใครครับเนี่ย
นั่นแหละ
เรือนะ
ไอ้กุ้มอย่าตัดกับไอ้กุ้มมันย่อซอย จำสิตากนะเจ็ดสิบปลาย
ให้ล้มแต่ลม
ตากให้มันเป็นบ่ได้ดอกไล่ไก่นะ
ทั้งเป็ดทั้งไก่อีว่าว่าตายแม่ใหญ่บ้าน
แล้วเอามาตากอยู่ก็เดิน
ว่าพืชเนาะไผแล้วไผก็ปล่อยเลยไก่กานาหุ่งกะ
เราก็สิเบิดประมาณสองล้านไป เจ็ดสิบปลาย ใครก็เอาคนลง แล้วเอาคนลงถือก่อนแล้วเบิดสามสี่พัน ยาเวทน่ะไปที่มาเสียหน้า บอกให้ลูกชายขึ้นมา
แล้วมีรถเกี่ยว
เราไปเกี่ยว
โอ้ย ไปสิมาละขึ้นหน้าขึ้นมาเห็นหน้าให้แม่เด้อ
อืม
มาไทยมาหวานไว้
เอาหมอมาซักที่แขน
ปัญญามเกี่ยวได้ใช่ไหม
ไป
บ่ยากบ่
ใส่ทางแม่ตอบว่ายากกูมือนี่นะ รถเกี่ยวลื่นลั่นลื่นลั่นอยู่ ย่ามเกี่ยวนะกูบอกให้กูเนี่ย เจ้ากันยากกูเก่าหาแล้วลูกชายตอบจะตาก กูบ่ตากเกี่ยวแล้วกูกะสิขายไปซื้อกิน
ให้เขาชื่อเขา
ตากมันก็บ่ยากปานใดดอกว่าแล้วล่ะล่ะวะ ตากมันก็บ่ยากปานใดดอกเฮ้ย
เออมันแดด
เออว่ะ ไอ้น้ำมันบ่ได้ขวดน้อยใส่
มันเบิดผลแล้วมันบ่ได้ยากได้เฮาตากข้าวน่ะ
ใส่แต่อันนั้นก็แม่มันอิ่มนะเอ้ย เธอเห็ดแล้วมื้อนี้
ข้าวมาเฮาก็ต้องต้อน